วิถีตากบาตรทางน้ำ เลิศล้ำตลาดชุมชนคุณธรรม แดนเกษตรกรรมปลอดภัย กว้างใหญ่บึงไอ้จ๋อ วณิชยาประไพพักบ้านดงกลางโฮมสเตย์ สวัสดีค่ะ ท่านคณะกรรมการตรวจประเมินมาตรฐานโฮมสเตย์ ดิฉัน วณิชยาประไพพัก ผู้แทนประธานกลุ่มบ้านดงกลางโฮมสเตย์ บ้านดงกลางโฮมสเตย์เกิดขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เนื่องจากชุมชนได้รวมตัวกันไปศึกษาดูงานโฮมสเตย์เพื่อมาจัดตั้งตลาดชุมชนคุณธรรม หลังจากที่ได้ไปศึกษาดูงานแล้วเราก็ได้มาจัดตั้งตลาดชุมชนคุณธรรม และมีแหล่งท่องเที่ยวในชุมชน จึงเกิดการรวมกลุ่มกันเป็นกลุ่มบ้านดงกลางโฮมสเตย์ หลังจากที่เกิดการรวมกลุ่มกันของสมาชิกบ้านดงกลางโฮมสเตย์แล้ว ก็ได้มีการจัดตั้งในรูปแบบของคณะกรรมการ มีประธานกลุ่มโฮมสเตย์ มีรองประธานกลุ่มโฮมสเตย์ มีเลขานุการ มีเหรัญญิก และคณะกรรมการต่างๆ ฝ่ายต่างๆ เช่น เจ้าหน้าที่ประชาสัมพันธ์ เจ้าหน้าที่กิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยว ฝ่ายอำนวยการ หลังจากนั้นเราก็ได้รับสมัครสมาชิกกลุ่มโฮมสเตย์ที่มีความพร้อมในการที่จะรวมกลุ่มทำโฮมสเตย์เมื่อเรารวมกลุ่มบ้านดงกลางโฮมสเตย์กันแล้ว เราก็ได้มีการประชุมคณะกรรมการชุมชน คณะกรรมการโฮมสเตย์และสมาชิกกลุ่มโฮมสเตย์เพื่อตกลงร่วมกันว่าจะมีการจัดสรรรายได้ รายจ่าย และการจัดสรรนักท่องเที่ยวอย่างไร ซึ่งในส่วนของรายรับรายจ่ายนั้นทางกลุ่มโฮมสเตย์ของเราได้มีการจัดทำในรูปแบบของบัญชี และสมาชิกทุกคนกลุ่มโฮมสเตย์ก็ได้ทำบัญชีในแต่ละบ้านของตัวเองด้วยสำหรับมาตรฐานการคัดกรองนักท่องเที่ยวซึ่งจะเข้ามาในชุมชนและบ้านพักโฮมสเตย์ทุกหลัง เราจะมีมาตรการเกี่ยวกับการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด สองพันสิบเก้า โดยปฏิบัติตามมาตรการของจังหวัดพิจิตรตามคำสั่งของจังหวัดพิจิตรและมีเครื่องวัดอุณหภูมิ มีเจลแอลกอฮอล์และหน้ากากอนามัยไว้บริการสำหรับทุกที่ที่นักท่องเที่ยวไปสำหรับความปลอดภัยทางชีวิตและทรัพย์สิน ทางชุมชนของเรามีจุดตรวจหรือสายตรวจตำรวจในชุมชนที่ให้บริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ตอนนี้เราอยู่กันที่โฮมสเตย์หลังที่หนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราจะไปชมโฮมสเตย์หลังที่หนึ่งค่ะ บ้านสวนโฮมสเตย์ค่ะ
โฮมสเตย์บ้านในสวนของผมได้แนวคิดมาจากการที่ได้รับเลือกไปดูงานมา จึงมากลับมาทำโฮมสเตย์นี้ขึ้น อีกอย่างหนึ่ง ทางชุมชนได้มีนักท่องเที่ยวเข้ามาเป็นจำนวนมาก จึงได้รวมตัวกันภายในชุมชนของตำบลดงกลางทำโฮมสเตย์ขึ้น สวัสดีครับ ผมนายอนุชิตคล้ายผูก โฮมสเตย์บ้านในสวน ดงกลาง ยินดีต้อนรับครับ เดี๋ยวเชิญชมด้านในครับ นักท่องเที่ยวที่เข้ามาพักในโฮมสเตย์บ้านในสวนของผม ทางโฮมสเตย์ของเราก็จะมีการลงทะเบียน มีเครื่องวัดอุณหภูมิ แล้วก็เจลแอลกอฮอล์ หน้ากากอนามัย ไว้สำหรับนักท่องเที่ยวที่เข้ามาพักครับ
ตอนนี้เราอยู่กันที่หลังที่สองของบ้านดงกลางโฮมสเตย์นะคะ อยู่ที่บ้านในฝันโฮมสเตย์เชิญชมด้านในกันเลยค่ะ
ครับสวัสดีครับผมนายวิรัตใสสิรินะครับเจ้าของโฮมสเตย์บ้านในฝันนะครับ ยินดีต้อนรับครับ ครับสำหรับที่ท่านที่จะมาพักโฮมสเตย์บ้านในฝันนะครับเราตรงนี้เราก็มีจุดคัดกรองนะครับ ซึ่งมีการลงทะเบียนก่อนนะครับลงทะเบียนแล้วก็มีหน้ากากอนามัยสำหรับแจกด้วยนะครับแล้วก็มีเจลไว้สำหรับล้างมือมือเสร็จก็จะมีการตรวจวัดอุณหภูมิกันนะครับจุดตรงนี้นะครับ ครับนี่ก็คือห้องพักนะครับ โฮมสเตย์บ้านในฝันนะครับ ครับสำหรับในห้องนี้ก็คือห้องน้ำนะครับสำหรับผู้ที่มาพักโฮมสเตย์บ้านในฝันนะครับ สำหรับบ้านหลังนี้นะครับเดิมเลยเป็นบ้านที่อยู่อาศัยนะครับ โดยที่ไม่ได้คำนึงถึงว่าจะสร้างโฮมสเตย์ แต่ เราอยู่ในแหล่งของท่องเที่ยวก็คือ วัดดงกลางนะครับวัดดงกลางแล้วก็วัดใหม่คำวัน เลยจึงเกิดดลบันดาลใจคืออยากจะสร้างเป็นโฮมสเตย์ ให้สำหรับผู้ที่มาท่องเที่ยวได้พักผ่อนกันนะครับ แล้วก็ลึงจัดเลยจัดกันรวมกลุ่มกันนะครับจัดโฮมสเตย์กันขึ้นมานะครับไว้เป็นที่ท่องเที่ยวที่พักของผู้ที่มาเที่ยว วัดดงกลางหรือวัดใหม่คำวันนะครับ
ตอนนี้เราอยู่กันที่โฮมสเตย์หลังที่สามนะคะ บ้านวันธนีเดี๋ยวเราไปพบกับเจ้าของบ้านด้านในเลยค่ะ
บ้านสังเวียนพฤกษวรรณโฮมสเตย์วันธนียินดีต้อนรับค่ะ ตรงนี้ มีที่คัดกรองพร้อมเจลแอลกอฮอล์
ลงทะเบียน
สำหรับแขกที่มา ในวันนี้
ต้องให้เขาลงทะเบียน
ให้มาลงทะเบียน
เออลืมเปิดไฟอ่ะ
เราไม่
เป็นที่นอนสำหรับนักท่องเที่ยว ตรงนี้เป็นห้องน้ำค่ะ
บ้านดงกลางโฮมสเตย์ยินดีต้อนรับค่ะ สวัสดีค่ะ
อยากเชิญชวนก็คือจะมาเที่ยวตลาดของเรามีผลไม้ตามฤดูกาลมีผักปลอดสารพิษอาหารต่างๆอาหารพื้นบ้านแล้วก็มีคนที่มาที่นี่ก็นะมานั่งทานได้มานั่งพักผ่อนได้ไม่ว่าจะอยู่ใกล้อยู่ไกลก็มาได้